คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องราวที่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมในยุคนี้ก็คือเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ กับประเด็นที่เรื่องของการแฉแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินพร้อมวิธีรับมือนะครับ จริงๆเรื่องนี้พี่มิ้งคัดสรรมาจาก เอ่อ เว็บ ของทาง เอ ไอ เอส ที่เขาทำในเรื่องของให้ความรู้ในเรื่องของการแนะนำการใช้งานอะไรต่างๆ แล้วก็พูดถึงเรื่องของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ด้วย ก็เลยเอามาเป็นประเด็น แต่จริงๆต้องบอกว่าแรงบันดาลใจที่อยากจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันในรายการเนี่ย ก็พอดีพี่มิงช่วงนี้พี่มิงดูซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Taxi Driver นะฮะ หรือชื่อภาคไทยเขาเรียกว่า แท็กซี่จ้างแค้นนะครับ มันก็มีอยู่หลายตอน ซึ่งหนึ่งในหลายๆตอนก็คือช่วงตอนที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ย แถวนั้นเนี่ยนะฮะ ประมาณนั้นเนี่ย มันเป็นตอนที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายก่อน เรื่อง Taxi Driver เนี่ย เรื่องย่อก็คือในสังคมที่ไร้ความยุติธรรมเนี่ย เพียงโทรหาแท็กซี่สายรุ้งกลิ้งเดียวนะครับ พนักงานขับรถคิมโดกี ที่ชื่อเป็นชื่อของพระเอกเนี่ย ก็จะไปแก้แค้นให้คุณทันที โดกีเนี่ยก็คือชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตซื่อสัตย์กว่าใครในฐานะเจ้าหน้าที่กองกำลังพิเศษ แต่เมื่อว่าแม่ของเขาถูกฆาตกรต่อเนื่องสังหารชีวิตเขาก็มีแต่ความเจ็บปวด ในขณะที่รู้สึก ไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็แตกสลายใจแตกสลายนั้น โดกีก็ได้เจอกับ เอ่อ จางซองซองนะฮะ รับเขาเข้าทำงานที่บริษัทแท็กซี่สายรุ้ง แท็กซี่สายรุ้งต่างจากแท็กซี่ธรรมดาทั่วไปตรงที่มันก็คือเป็นองค์กรลับนะครับ ที่จะช่วยแก้แค้นให้กับเหยื่อที่ถูก ถูก เขาเรียกกระทำและกฎหมายเนี่ยไม่คุ้มครอง คือคุ้มครองไม่ถึงอะ และโดกีก็กลายเป็นนักล้างแค้นดาวเด่นของที่นี่ อีกด้านหนึ่งนะครับ ฮาน่าคืออัยการซึ่งเป็นนางเอกนะ เข้าใจว่าอย่างนั้น ที่สืบเรื่องของแท็กซี่สายรุ้ง เธอโมโหพฤติกรรมนอก เอ่อ กฎหมายของพวกเขา แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกสับสนเมื่อเห็นว่าพวกเขาไขคดีที่กฎหมายปิดไม่ลงได้ ระหว่างคนที่เชื่อว่าการแก้แค้นนำมาซึ่งความยุติธรรมของจริงกับคนที่ตามล่าพวกนอกกฎหมาย โดกีก็ต้องค้นหาว่าแท้จริงแล้วความยุติธรรมเนี่ยคืออะไรกันแน่จริงๆ ถ้ามีเวลาลองไปดูได้นะครับในแอปหลายๆแอป เข้าใจว่าเว็บแอป วี ไอ ยู ก็จะมีอยู่นะครับ อ่ะ พอพูดถึงตรงนั้นมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ เอ่อชาวบ้านชาวช่องหลายๆคนเนี่ยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกแล้วพอไปแจ้งความแจ้งกฎหมายก็ ก็จับจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็หายไปหรือจับไม่ได้ถึงหรือถึงจับได้คนที่สูญเสียเงินไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะได้เงินคืนมาก็ตัวพระเอกก็คือโดกีคิมโดกีเนี่ยเขาก็ปลอมตัวเพื่อเข้าไปแฝงอยู่ในแก๊งนี้แล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหลอกหัวหน้าแก๊งซึ่งเป็นสาวสาวสาวที่หน้าตาขี้เหร่นิดหนึ่งมีอายุเพื่อให้หลงรักและกลายเป็นว่าเหมือนกับหลอกซ้อนหลอกอ่ะแล้วสุดท้ายก็ไปดูดเงินจากแก๊งเนี้ยกลับมาคืนชาวบ้านแล้วก็สาวคนนี้ก็โดนโดนชายหนุ่มหน้าตาดีอย่างพระเอกที่ชื่อว่าคิมโดกีหลอกให้รักแล้วก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนเรื่องราวที่ที่ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะพอพูดถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยในเว็บที่พี่มิ้งไปหาข้อมูลมาจากทางตัว sustainability dot a i s dot co dot th เนี่ยเขาโพสต์ไว้เมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมปีหกเจ็ด เขาพูดไว้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือใครแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คือขบวนการหรือว่ากลุ่มมิจฉาชีพที่ทำการหลอกลวงเหยื่อผ่านทางโทรศัพท์โดยมักแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเช่นธนาคารบริษัทขนส่งหน่วยงานรัฐหรือแม้กระทั่งองค์การองค์กรการกุศลเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเพื่อหลอกลวงหรือข่มขู่ให้เหยื่อเกิดความกลัวและกังวลจนตัดสินใจผิดพลาดโอนเงินไปให้กับผู้ร้ายจนบางรายนะครับแทบสิ้นเนื้อประดาตัว และกลุ่มเป้าหมายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นใครบ้างอย่างเช่นเขาจะบอกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะฮะในเว็บนี้บอกว่าหนึ่งคนตกงานมองหางานอยากมีฐานะทางการเงินที่ดีสองคนมีฐานะมีเงินเก็บอยู่กับบ้านเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดต่อสื่อสารโดยเหยื่อไม่จำกัดเพศวัยและการศึกษาจะเห็นว่าเอามันหมดทุกกลุ่มเลยอย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีการปรับกลวิธีกลยุทธ์ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆส่งผลให้ทุกคนเนี่ยสามารถถูกหลอกได้ทั้งนั้นยิ่งไปกว่านั้นนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นกลับเพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน ก็ อยากจะเป็นกระบอกเสียงที่มาขอมาเตือนภัยแล้วก็มีการรวบรวมนะในเว็บนี้เขามีการรวบรวมข้อมูลสิบสองกลโกงที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นำมาใช้เป็นข้ออ้างในการหลอกลวงเพื่อให้คนไทย ต้องรู้และก็ต้องระแวดระวังกันให้มากขึ้นนะครับมีอะไรบ้างสิบสองวิธีอันแรกเลยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร มิจฉาชีพนะครับมักอ้างว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วก็ตรวจสอบพบความผิดปกติบนบัญชีของคุณเช่นบัญชีเงินฝากของคุณถูกอายัดมีหนี้บัตรเครดิตค้างชำระให้รีบไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทำตามขั้นตอนที่บอกอาจจะแก้ปัญหาได้แต่แท้จริงแล้วนะครับเป็นการหลอกลวงเพื่อให้โอนเงินไปยังบัญชีของโจรหรือแจ้งว่าข้อมูลของคุณหายไปจากธนาคารรบกวนขอข้อมูลส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งเพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยไปทำธุรกรรมทางการเงิน อันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบต่อไปนะครับอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่งและโอนสายให้ตำรวจเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยผู้คนนิยมใช้การสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์จึงมีการใช้บริการขนส่งเป็นจำนวนมากมิจฉาชีพจึงอาศัยช่องโหว่ตรงนี้ในการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่งแล้วหลอกว่ามีพัสดุตกค้างหรือตรวจพบพัสดุที่มีของผิดกฎหมายหรือเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินที่อยู่ภายใต้ชื่อของคุณและจะทำการโอนสายให้กับตำรวจเพื่อหลอกให้คุณโอนเงินเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์นะครับอันนี้ก็อีกแบบนึง อีกการหลอกหนึ่งก็คืออ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมิจฉาชีพจะอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและหลอกลวงว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องสงสัยพัวพันเกี่ยวกับคดียาค้ายาหรือฟอกเงินจึงต้องโอนเงินทั้งหมดให้ตรวจสอบ มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร มิจฉาชีพนะครับก็จะอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรและหลอกลวงให้คุณเชื่อว่าคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์ขอคืนภาษีให้รีบทำรายการขอคืนไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แต่เมื่อทำตามขั้นตอนกลับกลายเป็นการโอนเงินให้กับโจรนะครับ อันต่อไปอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เจ้าหนี้นอกระบบ มิจฉาชีพอาศัยการหลอกลวงว่าเป็นเจ้าหนี้นอกระบบของบุคคลในครอบครัวหรือคนรอบตัวคือไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวเราแต่อาจจะพูดถึงว่าลูกสาวพ่อแม่พี่น้องหรือภรรยาสามี คุณติดหนี้เขาแล้วก็ข่มขู่ว่าหากไม่ยอมให้คนในครอบครัวหรือคนที่รู้จักเนี่ยหรือไม่หากไม่อยากให้คนในครอบครัวหรือคนที่รู้จักเนี่ยโดนทำร้ายต้องโอนเงินเพื่อชำระหนี้แทนนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันถัดไปอ้างว่าเป็นผู้โชคดีแล้วก็ได้รับรางวัลอันนี้เป็นโบราณมากเลยพี่มิ้งเคยเจอตั้งแต่สมัยพี่มิ้งเด็กๆแล้วมิจฉาชีพอาจจะหลอกลวงว่าคุณคือผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลจำนวนมากแต่ก่อนที่จะได้รับรางวัลต้องโอนจ่ายภาษีให้กับพวกเขาก่อนแต่สุดท้ายเมื่อโอนไปแล้วนะครับกลับไม่ได้เงินรางวัลแล้วก็โดนเชิดเงินที่โอนไปหนีหายนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของการหลอกเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งไปฟังเพลงชุดใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังวิธีการหลอกลวงของมิจฉาชีพกันต่อครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
กลับมาต่อกับเรื่องราวของบรรดามิจฉาชีพที่มีรูปแบบในการหลอกลวงมากมายผ่านกันไปหลายๆแบบและมาดูกันต่อแบบนี้เขาบอกว่าอ้างมีรูปหรือคลิปวิดีโอหลุด อันนี้อาจจะเข้าข่ายสำหรับคนที่ชอบถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายภาพลับเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยมิจฉาชีพก็อาจจะแอบอ้างว่ามีรูปหรือคลิปวิดีโอที่อาจจะทำให้คุณต้องอับอายหรือคลิปการกระทำของคุณที่ผิดกฎหมายให้คุณคลิกลิงก์เข้าไปเพื่อหลอกหากเราหลงเชื่อไม่ใช่เพื่อหลอกถ้าเราหลงเชื่อเนี่ยกดดูลิงก์ก็อาจจะโดนแฮ็กข้อมูลและเงินในบัญชีได้เพราะลิงก์พวกนี้มันเป็นแฮกเกอร์นะฮะ อันต่อไปอ้างว่าเป็นนักลงทุนเพื่อหลอกให้ลงทุน มิจฉาชีพหลอกให้คุณโอนเงินไปร่วมลงทุน หลังจากนั้นนะครับหลอกต่อไปว่าได้กำไรมหาศาล ให้โอนค่าธรรมเนียมมาจะได้เบิกเงินไปใช้ได้นะครับ ถัดไปอ้างว่าโอนเงินผิดบัญชี มิจฉาชีพโทรมา แล้วก็อ้างว่าเมื่อกี้โอนเงินไปผิดบัญชีรบกวนโอนคืนมาให้หน่อย ซึ่งอาจเกิดกับเหยื่อถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวเอาไปขอสินเชื่อ เมื่อเงินเข้าบัญชี โจรจึงโทรมาหลอกให้เราโอนเงินให้ หรือเราอาจจะถูกหลอกให้เป็นเหยื่อการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายโดยใช้บัญชีของเราเป็นตัวกลางอะไรเงี้ย อันนี้ก็ดังนั้นหากใครโอนเงินเข้ามาผิดบัญชีไม่ควรโอนกลับไปให้ แต่ให้อีกฝ่ายติดต่อธนาคารเพื่อดึงเงินกลับไปด้วยตนเอง อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณควรจะรู้นะครับ เราไม่ต้องโอน แต่ให้ธนาคารจัดการนะครับ อ้างว่าถูกตัดไฟฟ้าแล้วก็ประปา มิจฉาชีพอาจจะโทรมาแอบอ้างในลักษณะเป็นเจ้าหน้าที่จากการประปาหรือการไฟฟ้า มาแอบอ้างการเก็บค่าไฟ เก็บค่าน้ำ แจ้งตัดไฟ แจ้งตัดน้ำประปา เปลี่ยนมิเตอร์ และตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า หากเหยื่อสนหลงก็จะรีบโอนเงินให้โดยทันทีเพราะไม่อยากถูกตัดน้ำตัดไฟหรือว่าเสียค่าปรับนะครับ อีกกลวิธีหนึ่งก็คืออ้างว่าเป็นพนักงานจากเครือข่ายโทรศัพท์ มิจฉาชีพใช้เบอร์มือถือโทรอะไรสักอย่าง โทรหาลูกค้าแจ้งว่ามีข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าอาทิชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชน ไปเปิดเบอร์และดำเนินการผิดกฎหมายโดยมิจฉาชีพเนี่ยบางรายบอกชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชนของเหยื่อได้อย่างถูกต้อง จนอาจทำให้เหยื่อหลงเชื่อ จากนั้นมิจฉาชีพจะหลอกว่าต้องโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ดำเนินการเกี่ยวข้องกับข้อมูลของลูกค้าเป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่จะทำให้เกิดความเสียหายที่เหยื่อเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลและสูญเสียทรัพย์สินนะครับ ก็ถ้าคุณเป็นลูกค้าของพวกค่ายมือถือไม่ว่าจะเป็น เอ เอส หรือ True หรือ ดี แท็ก เนี่ย และพบความผิดปกติของเบอร์โทรหรือ เอส เอ็ม เอส ข้อความที่ติดต่อก็สามารถแจ้งผ่านสายด่วนอย่างของ เอ เอส ก็คือ หนึ่งหนึ่งแปดห้า เอ ไอ เอส Spam Report Center ได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดย เอ เอส จะตรวจสอบแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการทางกฎหมายนะครับ อ่ะ มาที่ กลวิธีสุดท้าย หลอกให้ทำงานออนไลน์ มิจฉาชีพจะโทรเข้ามาเพื่อนำเสนองานง่ายๆ แต่รายได้ดีทำให้ดูน่าสนใจ แต่จะมีเงื่อนไขในการสมัครคือจะต้องโอนเงินเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมในการเข้าทำงานหรือค่าอื่นๆ แต่ปรากฏว่าเมื่อโอนเงินแล้วนะครับ ก็จะถูกบล็อกช่องทางติดต่อและพบว่างานนั้นไม่มีอยู่จริงนะครับ ก็เป็น สิบสอง กลวิธีที่เขาใช้ในการหลอกลวงประชาชนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะยังไม่จบเรื่องนี้ เดี๋ยวเบรกต่อไปยังคงพูดถึงเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันต่อครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
คำถามหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะต้องถามว่าทำไมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เขาถึงเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาได้ข้อมูลจากไหนทั้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรหรือหลายครั้งยังมีข้อมูลอื่นๆอย่างเลขที่บัญชีเลขบัตรประชาชน แล้วมันหลุดไปตรงไหนเพราะข้อมูลเหล่านี้คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้เราหลงเชื่อคำพูดของแก๊งมิจฉาชีพได้อย่างง่ายๆเลยซึ่งอาจจะมาจากข้อมูล จากการให้ข้อมูลส่วนตัวของคุณผ่านช่องทางต่างๆมีอะไรบ้างเช่นการคลิกลิงก์ การคลิกลิงก์ที่มาจากแหล่งที่ไม่น่าไม่น่าเชื่อถืออาจจะทำให้มิจฉาชีพแฝงมัลแวร์หรือโปรแกรมดักจับข้อมูลไว้ในอุปกรณ์ของคุณนะครับหรือจะเป็นการกรอกแบบฟอร์มข้อมูลส่วนตัวที่ คุณกรอกลงในแบบฟอร์มออนไลน์โดยเฉพาะข้อมูลที่ไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออาจจะถูกทำหรือว่าเอาไปใช้ในทางที่ผิด การยินยอมสมัครใช้บริการบางครั้งคุณอาจจะเผลอไปให้ข้อมูลส่วนตัวกับมิจฉาชีพโดยการสมัครใช้บริการหรือเข้าร่วมกิจกรรมบางอย่างโดยไม่ทันอ่านรายละเอียดให้ละเอียดนะครับหรือข้อมูลรั่วไหลจากบริษัทอันนี้ก็ซีเรียสเลยนะครับข้อมูลส่วนตัวคุณอาจจะถูกขโมยจากบริษัทที่คุณใช้บริการโดยฝีมือของแฮกเกอร์ก็เป็นไปได้ ตรงนี้มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้บริษัทต่างๆที่เขามีการให้คุณเก็บข้อมูลเนี่ยเขาต้องมีระบบ Security ที่ป้องกันการแฮกเกอร์ที่ดีพอนะครับแล้วก็มีมาตรการขั้นตอนในการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัย หรืออันสุดท้ายคือการซื้อข้อมูลส่วนตัวข้อมูลส่วนตัวของคุณอาจจะถูกแฮ็กแล้วก็นำไปขายในตลาดมืดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ แล้ววิธีการสังเกตว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยมันคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเราจะจับพิรุธคนที่เรากำลังคุยว่าเอ้ยอันนั้นเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือมิจฉาชีพเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับอย่างเช่นหนึ่ง เนื้อหาในการสนทนา เนื้อหาที่จะพูดจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นหลักและจะวกไปวนมาให้งงจนสุดท้ายเหยื่อหลงเชื่อและให้ข้อมูลที่เป็นส่วนตัวไปเช่นหมายเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัตรเครดิตเลขสมุดบัญชีโดยจะใช้จิตวิทยาในการพูดทั้งการโน้มน้าวการทำให้หวาดกลัวตื่นตกใจหรือก่อให้เกิดความโลภและยินยอมให้ข้อมูลส่วนตัวหรือโอนข้อมูลไปให้ สองนะครับหมายเลขโทรศัพท์ หากเป็นหมายเลขโทรศัพท์จากต่างประเทศจะก็ต้องสงสัยเลยว่าเป็นการโทรข้ามชาติเพื่อหลอกลวงแต่ในปัจจุบันนะครับมิจฉาชีพอาจจะใช้หมายเลขโทรศัพท์จริงอื่นและใช้เทคโนโลยีแปลงสัญญาณโทรศัพท์เป็นหมายเลขของหน่วยงานที่แอบอ้างเพื่อเหยื่อหลงเชื่อว่าเป็นการติดต่อจากหน่วยงานจริงๆจึงอาจจะต้องใช้การพิจารณากับสิ่งที่ปลายสายพูดร่วมด้วยเพื่อให้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับ สาม การแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆนะครับระลึกไว้เสมอนะครับว่าสถาบันการเงินและภาคราชการไม่มีนโยบายส่วนตัวหรือไม่มีการสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลทางโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่ามิจฉาชีพจะแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินกรมสรรพากรเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งหรือเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ก็ไม่มีเหตุผลและไม่มีความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ต้องข่มขู่คุณทางโทรศัพท์นะครับอ่ะอันนี้ก็ เป็นเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเออมันก็มีวิธีการสังเกตอยู่หลายๆอย่างเดี๋ยวเบรกต่อไปนะครับพี่มิ้งจะมาพร้อมกับสี่วิธีการรับมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาแล้วครับเบรกนี้กับสี่วิธีรับมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์โอ้โหต้องทำยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันเริ่มต้นอย่างเขาว่าก่อนรับสายให้ระวังการรับสายจากเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่รู้จักเดี๋ยวนี้หลายคนก็เลยไม่รับเลยถ้าเบอร์แปลกแต่ยังไงก็รับก่อนแหละเผื่อดูว่าเอ้ยมันเป็นโทรศัพท์ที่สำคัญนะครับ สอง ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ก่อนรับสายก็ต้องดูว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ใครเบอร์อะไรยังไงและที่สำคัญสุดก็คือการตั้งสติกับเนื้อกับตัว หรือพูดง่ายว่าตั้งสติและคำนึงไว้เสมอว่าสถาบันการเงินภาคราชการไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลทางโทรศัพท์จะได้ไม่โอนอ่อนไปตามสิ่งที่ปลายสายกำลังพูดอันนี้คือก่อนรับสายตั้งสติและพอรับสายปุ๊บห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวครับอันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะหากมีการถามถึงข้อมูลส่วนตัวที่อาจจะนำไปสู่การทำธุรกรรมทางการเงินห้ามบอก สอง ตั้งคำถามหรือจับพิรุธคนร้ายที่อยู่ปลายสายและตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราคุยอยู่ด้วยเป็นคนร้ายหรือเปล่า สาม รีบวางสายหากรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเพราะว่าปลายสายอาจจะใช้ช่วงเวลาไหนระหว่างที่การพูดคุยเพื่อถ่วงเวลาเข้าควบคุมหน้าจอโทรศัพท์ของคุณจากทางไกลก็เป็นไปได้นะครับอ่ะหลังรับสายทำไง หลังจากรับสายจากผู้ที่คิดว่าเป็นแก๊ง call center นะครับให้รีบตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ แล้วก็รีบแจ้งความทันทีหากพบความเปลี่ยนแปลงในบัญชีหรือการทำธุรกรรมของคุณ และก็รีบแจ้งมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นธนาคารหรือผู้ให้บริการทางการเงินเพื่อยุติและก็ตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินที่ผิดปกติ หากยังไม่แน่ใจนะครับว่าปลายสายที่คุยก่อนหน้านี้ เป็นคนร้ายหรือเจ้าหน้าที่ตัวจริงให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานหรือธนาคารโดยตรงโดยไม่ใช้ข้อมูลที่ได้มาจากคนร้ายเช่นเบอร์โทรนะฮะให้เราเข้าเบอร์โทรที่เราเคยโทรประจำหรือ search ในเน็ตดูว่าเบอร์ call center ของธนาคารแห่งนี้คืออะไรและโทรเข้าไปนะเพื่อยืนยันว่าเฮ้ยมีการติดต่อมาจริงนะนะฮะ ก็พี่มิ้งเคยเจอนะครับมี message มาแจ้งว่าบัตรเครดิตโดนแฮ็ก พี่มิ้งก็โทรเขาให้เบอร์มาแต่พี่มิ้งไม่โทรเบอร์นั้นพี่ไปโทรพี่มิ้งไปโทรอีกเบอร์นึงและสุดท้ายโดนแฮ็กจริงแฮะทางธนาคารก็ยกเลิกบัตรเครดิตเดิมซึ่งเขาไม่ถามข้อมูลส่วนตัวนะเขาแค่ยืนยันว่า อะไรนิดหน่อยแล้วโอเคมันมีจริงเขาก็ยกเลิกไปนะครับอ่ะมาข้อควรระวังนะครับหากมีการส่งลิงก์หรือแนบไฟล์มาระหว่างการสนทนาอย่ากดลิงก์หรือเปิดไฟล์ข้อมูลแนบมาเด็ดขาดนะครับแล้วก็สำคัญสุดๆก็คือห้ามโอนเงินไปให้คนอื่นผ่านช่องทางออนไลน์เพราะว่ามันเท่ากับว่าเราเหมือนกับสมยอมที่จะโอนไปเองเวลาจะเอาคืนมันจะยากเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คืออย่าโอนเงินให้ใครโดยที่ ไม่มีเหตุไม่มีผลตั้งสติดีๆกับสิ่งเหล่านี้ไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียใจกับการเสียเงินเหล่านี้ไปแบบโหเจ็บใจจังเลยอะไรเงี้ยก็ตั้งสติดีๆอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังคงอยู่ในเรื่องราวของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ แล้วถ้าถูกหลอกจะทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังกันครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาที่ประเด็นว่าต้องทำอย่างไรนะครับหากถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก ในกรณีที่พลาดไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งตกใจและลนลานอาจจะทำให้คุณเผลอตกเป็นเหยื่อซ้ำๆเพราะว่าเราคงเคยได้ยินข่าวนะครับที่ว่าโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกโอ้โหมันมันน่าเจ็บใจมากนะครับเพราะว่าจากความตระหนกดังกล่าวหากโอนเงินไปให้แก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปแล้วให้รีบรวบรวมข้อมูลหลักฐานและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ ตัวเราติดต่อสถาบันการเงินเพื่อระงับการโอนเงินดังกล่าวทันทีและไปแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดรวมไปถึงการแจ้งเบาะแสกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ หรือว่าแจ้งเบาะแสไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอันนี้โทรไปที่ หนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่ในการสืบสวนข้อมูลคนต่อไปหรือคนร้ายต่อไปนะครับ ผลกระทบจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผลกระทบจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไม่เพียงจะก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจต่อเหยื่อจำนวนมากนะครับยังก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจในภาพรวมระดับประเทศอีกด้วยนะครับดังนั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้จึงถือเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจข้ามชาติที่เป็นภัยร้ายแรงอีกประการหนึ่งของประเทศหนึ่งเออประเทศไทยนะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ ที่ที่ที่เขามีการเก็บข้อมูลนะครับ ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะหรือว่าสปอสตำรวจหรือตำรวจไซเบอร์เนี่ยรายงานว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์สร้างความเสียหายโดยส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจและสังคมถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทอันนี้เป็นข้อมูลจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับยังไม่มีข้อมูลสถิติอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับจำนวนผู้ถูกหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากลับพบสถิติที่น่าตกใจหลายทาง แล้วก็มีแนวโน้มว่าปีนี้จะมีผู้เสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพิ่มมากขึ้น มีอะไรบ้างอย่างเช่นข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยว่า ห้า เดือนแรกของปี หกเจ็ด เนี่ยมีคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แจ้งความผ่านระบบออนไลน์ หนึ่งเก้าหนึ่ง จำนวน สี่หมื่น คดีคิดเป็นมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีผู้เสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์จำนวน สี่หมื่น คนคิดเป็นมูลค่าความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ในขณะที่สมาคมผู้บริโภคเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก สมาคมผู้บริโภคไทยได้รับการร้องเรียนจากผู้เสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำนวน สองพัน ราย คิดเป็นมูลค่าความเสียหายที่ หนึ่งร้อย ล้านบาท โอ้โห ฟังตัวเลขตรงนี้แล้ว ก็คงต้อง ตระหนักกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคนี้นะครับ ว่ามันสำคัญขนาดไหนนะครับ อ่ะ ก็มีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นการแจ้งเบาะแสนะครับ แจ้งสายด่วนที่สอทกด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แจ้งความออนไลน์ก็ไปที่ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม แจ้งศูนย์ พี ซี ที นะครับ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 นะครับ หรือจะแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่บอกก็คือกด หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือจะโทรไปที่สายด่วน เอ ไอ เอส นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดห้า รับร้องเรียนเบอร์โทรแล้วก็ เอส เอ็ม เอส มิจฉาชีพนะครับ เอาละครับ ก็ฟังกันมาแบบจุใจจริงๆสำหรับวันนี้นะครับ มาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันเต็มๆ ก็คิดว่าเนื้อหาสาระประจำวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกันอีกเยอะเลย ยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม